การเขียนค่าประจำหลักในรูปของฐาน10นะครับ โอเค จำนวนเต็มที่นำหน้าด้วย1แล้วตามหลังด้วย0หลายๆตัวเดี๋ยวลองมาสังเกตกันนะครับ10กำลัง2มันคือ10คูณกับ2ตัว10กำลัง3คือ10คูณกับ3ตัว10กำลัง4คือ10คูณกับ4ตัว แล้วลูกสังเกตครับ10คูณ10 1คูณ1ได้1แล้วตรงนี้มี0 1ตัวตรงนี้มี0อีก1ตัวตกลงมี0ตามหลังมาอีก2ตัวครับ พบว่า10กำลัง2มันจะกลายเป็น1แล้วตามหลังด้วย0 2ตัว กำลัง2ตามหลังด้วย0มัน2ตัว จะเห็นว่าจำนวนของ0จะเท่ากับกำลังของ10พอ10กำลัง3คือ10คูณกับ3ตัว นะ1คูณ1คูณ1ได้1ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมี0ตัวนี้0ตัวนี้0ตัวนี้ตามหลังมาก็จะมี0ตามหลังมา3ตัว จะเห็นว่าจำนวนของ0เนี่ยซึ่งมี3ตัวก็จะไปเท่ากับจำนวนกำลังของ10เห็นนะครับ ดังนั้น10กำลัง4ซึ่งเกิดจาก10คูณกัน4ตัว มันก็เลยเป็น1แล้วตามหลังด้วย0มา4ตัวเท่ากับตัวกำลังของ10เนี่ยมี0ตามหลังมา4ตัว เท่ากับตัวกำลังของ10นะ อย่าง1ล้านเนี่ยอันนี้คือ1ล้านครับลูกจะเห็นว่า1ล้านเนี่ย นำหน้าด้วย1แล้วตามหลังด้วย0มา6ตัว เพราะฉะนั้น1ล้านก็ควรจะเป็น10ยกกำลัง6ตรงนี้มี0 6ตัวเห็นไหม มี0อยู่6ตัว มี0ตามหลังมา6ตัว 10,000 หมื่นมี0ตามหลังเลข1มา4ตัว เพราะฉะนั้น 10,000 ก็10กำลัง4 100ล้านอ่ะ ลองเขียน100ล้านขึ้นมานะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านอันนี้ครับ100ล้าน รู้เห็นว่ามันนำหน้าด้วย1แล้วตามหลังด้วย0มา3ตัวนี่อีก3ตัวเป็น6ตัวนี่อีก2ตัวเป็น8ตัว มี0ตามหลังมา8ตัว มี0ตามหลังมา8ตัวนะดังนั้น100ล้านก็เป็น10ยกกำลัง8เนี่ย100เฉยๆเลย100 100มี0 2ตัว ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น10กำลัง2นะ10 10เฉยๆเลย มันมี0ตามหลังอยู่1ตัว ดังนั้น10ก็คือ10ยกกำลัง1 1 นำหน้าด้วย1แล้วไม่ได้มีเลข0ต่อเลยแม้แต่ตัวเดียว ก็อาจจะบอกว่าอ่ะมีเลข0ตามหลังมา0ตัว ดังนั้นกำลังตรงนี้ก็เลยเป็นกำลัง0 1ก็คือค่าประจำหลักของหลักหน่วยนะสามารถเขียนอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น10ยกกำลัง0ได้นะครับ นะทีนี้ถ้าเป็นเลขหลายๆหลักนะครับแล้วมี0ตามหลังมานะอย่างเช่น420ลูกสามารถเขียนเป็น42สามารถเขียนเป็น42คูณด้วย10ยกกำลัง นะ ตรงนี้มี0ตามหลัง1ตัวก็42คูณด้วย10ยกกำลัง1เนี่ยครับ42คูณด้วย10ยกกำลัง1แต่เขาไม่นิยมที่จะเขียนกำลัง1กันนะดังนั้นตรงนี้ก็มองว่าเป็น42คูณ10นะครับ เอาละ 4,200 ครับ มี0ตามหลังมา2ตัวลูกก็เขียนได้เป็น42คูณ12ตัวหรือ42คูณ10กำลัง2นะตรงนี้0ตามหลัง2ตัว ตรงนี้ก็เลยเป็นกำลัง2เห็นไหมครับ ต่อไปครับ 42,000 นะเปรียบเทียบกันนะ มี0ตามหลังมา3ตัว นี่3ตัว ดังนั้นก็เป็น42คูณ10ยกกำลัง3ครับ เห็นนะ2ตัวก็กำลัง2 3ตัวก็กำลัง3 1ตัวก็กำลัง1อ่ะโอเค จากจำนวนนี้ครับ เลขโดดตัวที่ยังไม่ใช่ตัวที่ไม่เป็นศูนย์นะครับ มันไปถึงตรงนี้เลย 1024 นะแล้วมันมีศูนย์ตามหลังมา ช่วงนี้ รู้จะเห็นว่ามีศูนย์ตามหลังมา5ตัว ก็เลยเป็น1024คูณ10ยกกำลัง5ตัว1024เนี่ย มี4หลักละ0ตามหลังอีก5ตัวก็คืออีก5หลักเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็เป็นจำนวนที่มีทั้งหมด4หลักบวก5หลักก็คือ9หลัก นะครับจะเป็นจำนวนที่มี9หลัก 2514คูณ10กำลัง8งั้นลูกก็เขียน2514ก่อน2514ลูกก็เขียนมันก่อน2514การที่มันคูณ10กำลัง8แสดงว่ามันต้องมีศูนย์ตามหลังมันมา8ตัวเนี่ยครับ มีศูนย์ตามหลังมา8ตัว นั้นมันจะเป็นเลขที่มีกี่หลัก ตรง 2514 เนี่ย ตรงนี้ 4 หลักแล้ว มีศูนย์ตามหลังมาอีก 8 หลัก 4 หลักบวก 8 หลักก็เป็น 12 หลัก จึงเป็นจำนวนที่เป็น 12 หลัก